ช่วง GP Race Access สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Idemitsu เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น รู้หรือไม่ สถิติความเร็วสูงสุดหรือว่า top speed ในศึก โมโตจีพี ตัวเลขความเร็วอยู่ที่ 366.1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำไว้โดยแบรดบินเดอร์ นักบิดทีม KTM ในการแข่งขัน Sprint Race ที่สนามมูเจโลประเทศอิตาลีเมื่อปี 2023 และรู้หรือไม่ครับว่านับจากปี 1993 มาถึงปัจจุบัน ในระยะเวลา 31 ปี top speed ของรถแข่ง โมโตจีพี เพิ่มขึ้นมาถึง 44 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมีการคาดกันว่าด้วยเทคโนโลยีด้านแอโรไดนามิกที่พัฒนาขึ้นทุกปี ภายใต้เครื่องยนต์ 1000 ซีซี ในกติกาปัจจุบันเราอาจจะได้เห็นรถแข่ง โมโตจีพี ทำ top speed ทะลุ 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ก็เป็นได้ นั่นเป็นเหตุผลครับให้ผู้จัด โมโตจีพี และสมาพันธ์แข่งรถจักรยานยนต์นานาชาติ หรือ FIM ประกาศกฎใหม่ที่เตรียมบังคับใช้ในปี 2027 โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เรื่องของขนาดความจุเครื่องยนต์จาก 1000 ซีซี ลงมาเป็น 850 ซีซี ซึ่งนอกจากจะทำให้แต่ละทีมต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ในการพัฒนารถและเครื่องยนต์แล้ว ประเด็นสำคัญที่สุดคือเรื่องของความปลอดภัยของนักบิดที่ต้องแบกรับความเสี่ยงอยู่บนแฮนเดิลบาร์ที่ความเร็วเกินกว่าระดับ 360 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงเป็นที่มาของมาตรการลดขนาดเครื่องยนต์ แต่พยายามคงสมรรถนะให้เหมือนเดิมมากที่สุด เหมือนกับฝั่งฟอร์มูล่าวันที่เริ่มต้นไปก่อนหน้านี้ โดยในปี 2027 ครับรถแข่ง โมโตจีพี จะต้องใช้เครื่องยนต์ขนาด 850 ซีซี และลดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางกระบอกสูบจาก 81 มิลลิเมตร ลงเหลือ 75 มิลลิเมตร ซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้ top speed ลดลง เพื่อส่งผลต่อความปลอดภัยของนักแข่ง ขณะเดียวกันครับยังเตรียมลดขนาดความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิง จากความจุเดิม 22 ลิตร ลงมาเหลือ 20 ลิตร และในการแข่งขันรอบ Sprint Race วันเสาร์ รถแต่ละคันจะเติมเชื้อเพลิงได้เพียงแค่ 11 ลิตร เท่านั้น นอกจากเรื่องของเครื่องยนต์แล้วครับในปี 2027 MotoGP ยังประกาศแบนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า Holeshot and Ride Height Device ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในจังหวะออกตัว รวมไปถึงช่วยปรับระดับความสูงต่ำของรถ ขณะบิดคันเร่งออกจากโค้ง ซึ่งเป็นอุปกรณ์อัจฉริยะที่คิดค้นโดยค่ายดูคติ และทำให้ทีมแข่งอิตาเลียนครองความยิ่งใหญ่ในเวลานี้ โดย Holeshot Device ครับเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยนักบิดในจังหวะออกสตาร์ทในการล็อกตำแหน่งของโช้คหน้าและโช้คหลังให้ต่ำที่สุดในการออกตัว ช่วยไม่ให้ล้อหน้ายกในจังหวะบิดคันเร่งออกสตาร์ท ส่วน Ride Height Device ก็ใช้หลักการคล้ายคลึงกัน โดยจะใช้งานในช่วงที่นักบิดบิดคันเร่งเตรียมออกจากโค้ง ระบบจะทำให้ด้านท้ายรถยุบตัวต่ำลง เพื่อลดความสูง และทำให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำมากที่สุด สามารถไปได้เร็วขึ้นและเสียเวลาในโค้งน้อยลง ซึ่งเป็นผลทำให้ top speed เมื่อสุดทางตรง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง ซึ่งการสั่งแบนอุปกรณ์นี้นอกจากจะเพิ่มความปลอดภัยแล้ว ยังบังคับให้นักบิดใช้ทักษะความสามารถของตัวเองให้มากขึ้นอีกด้วย อย่างไรก็ดีครับจากการเตรียมปรับเปลี่ยนกติกาปี 2027 ที่เห็นได้ชัดเจนว่าเครื่องยนต์ที่เล็กลง รวมไปถึงระบบช่วยเหลือที่ถูกแบน ย่อมทำให้ top speed ลดลง แต่กับความเร็วต่อรอบครับของรถแข่งที่วิ่งหนึ่งรอบสนาม จะลดลงไปด้วยหรือไม่ และรถแข่ง โมโตจีพี จะช้าลงจริงหรือคำตอบคือหากไล่เลียงจากกติกาด้านเทคนิคปี 2027 แม้ top speed จะลดลง แต่หากดูจากสเปคตัวรถที่จะเปลี่ยนไป ทั้งเครื่องยนต์ที่เล็กลง และน้ำหนักของตัวรถที่จะเบาลงจากเดิม 157 กิโลกรัม ลงไปเหลือ 153 กิโลกรัม รวมถึงน้ำหนักเชื้อเพลิงที่หายไป และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่จะถูกถอดออก ขณะเดียวกันครับชิ้นส่วนของระบบแอโรไดนามิกส์ก็จะถูกลดขนาดลงด้วย ซึ่งจะทำให้รถแข่งเบาขึ้น และสามารถคงสมรรถนะได้ใกล้เคียงรถสเปคปัจจุบัน อันจะทำให้เวลาต่อรอบไม่ต่างจากเดิมเท่าใดนัก ทั้งหมดคือความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นครับกับศึกจักรยานยนต์ทางเรียบเบอร์หนึ่งของโลกในอีก 3 ปีข้างหน้า ในยุคที่ทุกฝ่ายกำลังทำให้ความปลอดภัยกลับมาอยู่เหนือความเร็วให้ได้อีกครั้ง